สวัสดีครับวันนี้กับผม Black leopard Alpha นะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของหัวเทียนนะฮะ <coughs> รถลูกค้าเนี่ยเป็นเวฟ 110i นะฮะ ตัวปี 2009 นะฮะ มีอาการขับไปแล้วร้อนสักพักหนึ่งแล้วดับนะฮะ ผมลองเช็คดูแล้วนะวาล์วไม่ยันนะ แต่ที่ผมรื้อขนาดนี้เพราะผมจะเปลี่ยนจะเอาถอดลิ้นเร่งออกมาล้างนะล้างพวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะ แล้วก็ตอนเนี้ยผมมาแกะหัวเทียนดูเนี่ยหัวเทียนมีสภาพออกสีน้ำตาลนะแต่มีการสึกหรอนะครับ โดยระยะที่เราจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 กิโลเมตรถึง 45,000 นะทั้งหมดนี้มันอยู่ ในปัจจัยที่ว่าหัวเทียนจะต้อง คุณภาพของหัวเทียนอีกทีนะราคาของหัวเทียนนะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ <laughs> ยังไงก็ถอดออกมาเช็คกันดูนะตามระยะเวลาที่เขากำหนดให้นะส่วนมากหลายคนจะมองข้ามนะบางครั้ง ขับไปแล้วดับกลางอากาศกินน้ำมัน รถวิ่งไม่ออกนะก็มีส่วนนะหัวเทียนสำคัญมากนะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมา test ดูนะโดยใช้กล่อง ด็อกเตอร์นะที่เขาเอาไว้ test คอยนะผมจะมาเช็คประกายไฟดูนะ ประกายไฟของมันเนี่ยอาจจะไม่คงที่นะถ้าเป็นหัวเทียนอันเก่านะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู มันก็จะโดด มั่วสเปะสปะนะฮะ ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นนะแต่นี่มันห่างๆนิดนึงนะ โอเคสีประกายไฟจะออกสีแดงๆนะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะออกสีประมาณฟ้าคำๆนิดนึงนะ มันก็จะสังเกตมันก็จะมีความแรงขึ้นนะฮะ ความเข้มข้นของ กระแสไฟมันก็จะสูงนะฮะ มันก็จะทำให้มีการจุดระเบิดที่ดีแม่นยำขึ้นนะครับ โอเค ผม ก็อยากจะขอฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะเรื่องหัวเทียนนะฮะก็ดูกันสักนิดนึงนะฮะ ส่วนมาก เห็นมาแต่ละคันนี่ฟันหลอฟันหลอทุกคันเลยนะโอเคครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะ สวัสดีครับผม